ตะเมหุม เราจะเริ่มการพยากรณ์ไพ่ศาสตร์ของลามะทิเบตนะคะ เดี๋ยวรอ ผู้ที่ต้องการพยากรณ์สักครู่ค่ะ ยื่นไพ่ให้นะคะ โดยเราจะทำการพนมมืออธิษฐานตั้งจิตนะคะ แล้วก็สลับสับไพ่ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ และจะส่งให้ผู้พยากรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้หยิบไพ่ออกมา 12 ใบนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวรอผู้มาขอรับพยากรณ์สักครู่นะคะ จิรศักดิ์ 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 พี่จี ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งปิดไลฟ์ก่อนก็ได้ค่ะ